ครับ สวัสดีครับ อู่อภิชัยออโต้ลพบุรีครับ วันศุกร์นะครับที่ 5 นะครับ กรกฎาคมนะครับ ปี 2567 นะฮะ ตอนนี้เป็นเวลาประมาณ 10:40 นาทีนะครับ นะเมื่อ 20 นาทีรถคันนี้เข้ามานะครับเบนซ์นะฮะ W204 ครับ เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆนะฮะ ก็เป็นลูกค้าใหม่นะครับ มาจากกรุงเทพนะฮะ มางานนะฮะที่ลพบุรีครับ แล้วก็ ขับอยู่นะฮะ มีกลิ่นน้ำมันไหลนะฮะ นะมีน้ำมันไหลที่พื้นครับ ที่พื้นบ้านนะฮะแล้วก็มีกลิ่นมาประมาณสัก2 อาทิตย์แล้วครับ นะวันนี้จึง นำรถนะครับ ลองเข้ามาให้เราทำการตรวจสอบนะครับ นะก็เป็น W204 ครับคอมเพรสเซอร์นะฮะ นะเครื่อง 271 ครับนะจากการตรวจสอบนะครับที่เก่าเวลาเดิมนะฮะเหมือนทุกคันนะครับ เวลาได้กลิ่นน้ำมันเชื้อเพลิงรั่วนะครับ ก็ เป็นที่ตัวเรือนนะฮะนี่ฮะ นะ หลุมด้านซ้ายนะครับนะ นี่ฮะ ผมเอากระดาษอุดไว้แล้วนะฮะน้ำมันซึมเต็มนะครับเนี่ยฮะ ร้าวนะฮะ นะที่ตัวเรือนนะฮะ นี่ครับ นะครับ น้ำมันไหลนะผมเลยกระดาษซับไว้นะครับ นะแล้วก็ฝั่งนู้นจะเป็นปั๊มติ๊กนะฮะ นะครับ อันนี้ไหลกลับนะฮะ ก็ตัวนี้แหละครับที่ยิงแรงดัน pressure ไปหน้ารถนะฮะ นะก็คือส่งจากฝั่งนู้นมาฝั่งนี้นะครับนะจะมีสายแรงดันอยู่ด้านในอีกช่วงหนึ่งนะครับ นะส่วนตัวนี้ก็คือ ลูกลอยอีกชุดหนึ่งแหละครับนะที่อยู่ฝั่งซ้ายนะครับ หลุมซ้ายนะฮะ นะก็เจอปัญหาหนึ่งอาการครับนะแจ้งลูกค้าแล้วครับเดี๋ยวเช็คอะไรนะฮะ นะก็ดูต่อหน้าลูกค้าแล้วครับ ก็เจอปัญหาเลยนะฮะเพราะยอดฮิตมากนะครับ ท่านไหนที่มีอาการเหม็นกลิ่นน้ำมันนะครับนะ ไม่ต้องรอให้ถึง2 อาทิตย์แบบคันนี้นะฮะเพราะมัน อันตรายนะครับนะเกิดเพลิงลุกไหม้ขึ้นมานะ เราจะดับไม่ทันนะครับ น้ำมันมันท่วมนะฮะในหลุมนะฮะแล้วช่วงเช้าล่ะครับ เขาถอยรถเข้าบ้านนะฮะหรือยังไงเนี่ยฮะน้ำมันมันหยดเป็นทางยาวเลยครับ นะนี่ก็ยังจะขับต่อนะฮะ <laughs> ยังเอาจะเอากลับไปไว้บ้านนะฮะผมก็บอกว่าอันตรายนะ ต้องคะยั้นคะยอนะ สรุปว่าจอดนะครับ นะถ้ามันพรึบขึ้นมาครับ ยืนดูอย่างเดียวนะครับ นะมันบางทีมันเอาไม่ทันนะฮะ กว่าถังดับเพลิงจะมานะครับ ก็เสียดายรถนะครับ ท่านไหนที่มีปัญหาเรื่องกลิ่นน้ำมันนะฮะให้สมควรรีบเช็คโดยด่วน นะอย่ารอเวลานะ อย่าประวิงเวลาได้กลิ่นปุ๊บรีบหาอาการให้เจอครับ นะบางทีมันอุบิเหตุครับ ฉีดหน้าเครื่องครับ ฉีดเข้าไปที่ ไดชาร์จนะฮะมีประกายไฟครับ อาจจะลุกพรึบขณะขับขี่ได้เลยนะครับ นะทรัพย์สินเสียหายครับ เพราะฉะนั้นไม่เหมาะนะฮะรถก็ราคาหลายแสนนะครับ อย่างคันนี้เปิดตัวก็2 ล้านแล้วมั้งฮะ นะเพราะฉะนั้นไม่เห็นสมควรนะครับ ถึงแม้รถราคาจะหลักแสน หรือราคา200,000 300,000ก็ไม่เห็นสมควรนะครับนะให้ นึกถึงความปลอดภัยตัวนี้เป็นหลักนะอย่างน้อยก็นึกถึงชีวิตเรา นะ เกิดเราลงจากรถไม่ทันมันจะมีปัญหานะครับ นะ หรือไม่ก็จังหวะที่เราไปเกิดอุบัติเหตุนะครับ เฉี่ยวชนนะครับ มีประกายไฟเกิดขึ้นใต้ท้องรถนะครับ อะไรที่มันไม่คาดคิดนะครับอุบัติเหตุนะฮะ นะเราไปเฉี่ยวชนนะไฟแลบมันพึบขึ้นมาได้นะเพราะว่ามันขังนะอยู่ในหลุมนะฮะ นะครับ บนถังน้ำมันบนนะฮะเลี้ยงปลากัดได้เลยนะฮะพูดถึงนะปริมาณน้ำมันนะฮะที่ไหล ขังนะฮะเพราะนั้น ไม่เห็นสมควรในทุกกรณีครับนะ ป้องกันไว้ก่อนดีที่สุดนะครับ safety นะ safety นะ ก็คลิปนี้ก็เป็นการแจ้งเตือนนะครับ แล้วรถลูกค้าเข้ามานะครับนะผ่านไปนะฮะหนึ่งเคสนะครับ เดี๋ยวเรา จะ ดำเนินการนะครับ เปิดฝานะฮะ กระโปรงหน้านะครับนะซึ่งลูกค้าแจ้งนะฮะ เมื่อวานนี้ครับ เดินทางจากกรุงเทพครับ มาที่ลพบุรีนะฮะ ก่อนถึงลพบุรีนะครับ ก็มีอาการกระตุกเบาๆนะเหมือนอาการสะดุดสะอึก นะครับ ของเครื่องยนต์นะฮะ นะตามที่ลูกค้าแจ้งนะครับ นะตอนนี้ผมเอาฝาครอบออกแล้วนะฮะ นะเป็นตัวนี้ครับเครื่องยนต์นะฮะ ก็สันนิษฐานเลยนะครับ เบื้องต้นนะครับ นะรุ่นนี้กล่องข้างเครื่องนะครับ W204 ครับ นะกล่องชอบรวนชอบมีปัญหานะครับ ในระยะกิโลนะครับ เพราะนั้นเป็นไปได้นะฮะ นะ ที่กล่องเนี่ยจะเสื่อมนะฮะ นะ เดี๋ยวเราลองจับโค้ดดูครับนะว่า มีการ misfire นะกี่สูบนะครับ จุดระเบิดผิดพลาดกี่สูบ แล้วก็เช็คคอยเช็คหัวเทียนครับ นะเป็นการเริ่ม step แรกนะฮะ เพราะว่าอาการนี้มันเป็นอาการประจำรุ่นนะครับ W204 นะครับ อาการกระตุก สะอึกนะฮะแล้วก็ช่วงเช้าสะดุดนะฮะ มีอะไรที่ซ่อนอยู่ข้างในเยอะแยะนะครับนะเดี๋ยวผมค่อยเอามาเปิดนะฮะแต่ตอนนี้นะอาการสะดุด วิ่งมาระยะทางยาวๆนะ200กิโลนะฮะ โดยประมาณนะครับ ก็มีอาการ สะดุด นะส่วนมาวิ่งตอนเช้าก็ปกติเหมือนเดิมครับ ไม่มีอะไรนะฮะอันนี้ผมคาดว่าร้อนๆแล้วเป็นน่าจะเป็นหัวเทียน ไม่หัวเทียนก็คอยนะเอาง่ายๆนะในกลุ่มนี้ ถ้าลึกไปกว่านั้นอาจจะเป็นกล่อง ECU นะที่เริ่มจะเสื่อมนะครับในรุ่นนี้เพราะว่ากล่อง ECU เนี่ยฮะสมองกลนะฮะของเครื่องมันติดอยู่กับข้างเครื่องนะครับ ข้างกรอง ID นะฮะ นะข้างหม้อกรองอากาศ อันนี้หม้อกรองอากาศครับ อันนี้กล่อง ECU นะครับเนี่ยฮะ นะเป็นปัญหายอดฮิตมากและเป็นที่นิยมมากที่มันชอบรวนแล้วก็เสื่อมอายุ ค่า C ต่างๆนะครับนะหรือในระบบนะฮะ นะวงจรไฟนะครับนะมีการเสื่อมอายุนะครับ ตามกิโลนะฮะหรือตามระยะเวลาที่ใช้นะครับเพราะรถคันนี้วิ่งอยู่ในกรุงเทพนะครับ นะติดไฟแดงนานๆนะครับ ความร้อนสะสมจะสูง นะครับ ก็ต้องเป็นพิเศษนะฮะ เน้นเป็นพิเศษนะครับเดี๋ยวผมลองเปิดน้ำดูหล่อเย็นครับ มีนะฮะ มีคราบเขียวๆว่าแสดงว่าใช้ของเบนซ์นะครับ นะก็โอเคนะครับน้ำยังอยู่ในสภาพดีนะฮะ ไม่มีน้ำมันเข้ามาปนนะครับดูน้ำมันเครื่องครับ ฝาเติมน้ำมันเครื่องนะฮะมีปนยังครับ ไม่มีนะฮะ นี่ครับ นะผู้ใช้รถหมั่นดูนะครับ2จุดนี้นะฮะที่เติมน้ำมันเครื่องนะครับ ท่านไหนที่ไม่ค่อยได้ดูแลรักษารถนะครับแล้วก็ไม่ได้ค่อยทำตามกิโลนะครับ นะถ้าน้ำเข้าในเครื่องครับออยเครื่องแตกนะฮะก็จะ ดูได้จากตัวนี้นะครับแล้วก็ออยเกียร์นะครับถ้าเข้ามาในกระปุกหม้อพักน้ำนะครับเราจะได้ระวังให้ทันนะฮะ นะก่อนที่จะเกิดปัญหาใหญ่ขึ้นนะครับเสียเงินเป็นแสนนะครับ นะก็ ผ่านไปนะฮะจุดนี้นะครับ จุดที่2นะฮะก็คือเช็คอาการสะดุดครับจุดที่3ครับหลังสายพานนะครับเป็นรอยแล้วครับ นะด้านล่าง ร่องร้าวหน่อยๆนะครับ เกิดจากการหมดอายุนะครับของสายพานนะครับแล้วก็ลูกรอกนะครับเช็คคู่กันไปครับ ทั้งหมด3รายการนะครับนะรายการที่1ครับมีกลิ่นน้ำมันครับเจอปัญหาแล้วครับ นะ รั่วนะฮะอยู่ใต้เบาะนะ ประเด็นที่2นะครับรายการที่2นะก็คือเดี๋ยว หาอาการสะดุด นะครับสะอึก ในช่วงร้อนๆนะครับชอบเป็นตอนร้อนๆนะครับลูกค้าแจ้งนะครับอันดับที่3สายพานลูกรอกตั้งลูกรอกตามนะครับเป็น3รายการนะครับคันนี้นะฮะ เดี๋ยวให้เทเกอร์ครับดำเนินการนะครับ นะตอนนี้เทเกอร์ตื่นมาแล้วครับนี่ครับกำลังดู S ไดอยู่ใช่ไหมลูก นะกำลังตรวจสอบคันนี้อยู่เนี่ยตื่นแล้วครับ นะก็ตามนั้นนะ นะ วันนี้ก็เริ่มเข้า เจาะคิวนะฮะส่วนเมื่อวานนี้ฮะ W นะฮะ203นะตาถั่วสีดำไปแล้วนะครับลูกค้ามารับไปแล้วเมื่อเช้า นะครับเรียบร้อยนะเราวิ่ง test เรียบร้อยนะครับก็ผ่านนะ แล้วก็แนะนำนะครับการ maintenance รอบต่อไปให้แล้วนะฮะเรียบร้อยนะ ก็ไล่คันครับมาดูคันนี้ครับ เดี๋ยวเหลือคันนี้นะแอร์นะ ต้องหาใช้เวลาครับเดี๋ยวดูเจ้าของรีบไหมถ้ารีบก็คงต้องประกอบกลับก่อนนะเพราะหารั่วนะ202นะครับส่วนคันนี้นะอุทัยธานีเสร็จแล้วครับรอมารับรถนะ กลับมาดูที่คันนี้ครับคุณครูนะชัยนาทนะ เมื่อวานผม test ทดลองนะครับนำหัวเทียนใหม่เข้าไปใส่นะครับสรุปว่า อาการ สะดุด อาการวูบยังอยู่นะฮะนะก็จึงดำเนินการ test เข้าไปเรื่อยๆนะฮะจนเจออาการนะครับ นะน้ำมันครับ เข้าไปที่หัวสูบครับทุกสูบเลยครับ6สูบมีน้ำมันเครื่องเปียกอยู่นะครับ แสดงว่ายางตีนวาล์วมีปัญหานะ ผมจึงดำเนินการเปิดแล้วฮะเริ่มเปิดแล้วนะ เปิดแล้ว เครื่อง M54 นะครับ6สูบแถวเรียงนะครับเริ่มเปิดนะเดี๋ยวจะการเสนอราคาก่อนนะครับแล้วก็สั่ง ยางตีนวาล์วนะครับหรือยางหมวกวาล์ว นะศัพท์ช่างเรียกว่ายางหมวกวาล์วนะครับ นะส่วนศัพท์ ช่างทั่วไปนะด้านนอกนะครับก็จะเรียกว่ายางตีนวาล์ว หรือว่ายางวาล์วยางวาล์วเรียกสั้นๆก็ได้นะ เรียกได้หลายลักษณะนะครับ นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราดำเนินการเปลี่ยนทั้งหมด24ตัวนะครับนะ นี่ครับฝั่งละ12นะฮะ นะเพราะว่าแคมสูบหนึ่งจะมี4 4วาล์วนะฮะนะสูบหนึ่งครับนี่ครับ1วาล์วนะผมนับเป็นตัวนะครับ1ตัว2ตัว3ตัว4ตัว5ตัว6ตัว7ตัว8ตัว9ตัว10ตัว11ตัว12ตัวนะฝั่งหนึ่งมี12ตัวครับ12คูณ2ก็24ฮะสองฝั่ง24ตัวนะครับคือ24วาล์ว นะครับ ก็เดี๋ยวดำเนินการนะครับคุณครูนะรอนิดนึงนะครับเพราะว่า ต้องเช็คราคาเสนอก่อนนะครับ แต่ผมเริ่มรื้อไปเรื่อยๆแล้วครับนะ เพื่อจะได้จบปัญหาครับนะกลับมาดูคันเดิมครับคันนี้ครับคอมเพรสเซอร์ นะเป็น EP แรกแล้วครับนะฮะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะถ่าย EP 2นะครับเมื่ออะไหล่มาแล้วนะเราจะนั่งโต๊ะกันก่อนนะครับ ว่าอะไรที่เปลี่ยนหน้าตาเป็นแบบไหน แล้วกี่กิโลถึงเสียนะครับแล้ววิธีการป้องกันและดูแลต้องทำยังไงนะครับนะพรุ่งนี้เช้าเจอกันครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe นะฮะ ก็ความรู้ดีๆนะครับจะมาเสนอท่านทุกเช้านะครับช่วยกันเกาะติดนะฮะติดตามด้วยนะฮะเป็นกำลังใจนะครับกดติดตามนะและแชร์ไปนะครับ นะท่านก็จะได้เห็นการซ่อมรถเบนซ์ซ่อมรถ BM นะครับในหลายรูปแบบนะครับในหลายปัญหา ในทุกมิตินะครับที่เราพอจะนำเสนอได้นะครับถ้าเวลาพอ นะเราก็จะ พยายามถ่ายให้ท่าน แล้วก็เรียบเรียงการพูดให้ท่านนะ smooth ที่สุดเข้าใจง่ายที่สุด แล้วก็ละเอียดที่สุดในเนื้อหาเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ โอเคนะครับอู่อภิชัยออโต้ต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ